เอาละครับ คราวนี้ผมจะพาไปแนะนำในส่วนของ ชุดทดสอบ ฝีมือแรงงานสาขาช่าง PLC ระดับ 1 นะครับของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับก็จะเป็นตัวของชุด ทดสอบ ฝีมือแรงงานระดับชาติเลยนะครับก็ชุดทดสอบก็จะประกอบไปด้วยส่วนของ PLC นะครับก็จะมีในส่วนของ PLC ที่เป็น Mitsubishi FX5U นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราจะต้องทำการอ่านแบบ นะครับ แบบก็จะเป็นแบบของตัวนี้นะครับว่าตัวชุดฝึกตัวนี้ครับ I/O มัน จะต้องต่อ Input Output ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใช้สายตัวนี้นะครับสายตัวนี้เวลาที่เราไปทดสอบจริงเราจะต้องทำการย้ำสายนะครับหัวท้ายนะครับแล้วก็ใส่ตัว label อะไรให้เรียบร้อยนะครับต่อวงจรจากตัว เขาเรียก wiring เนาะ wiring จากตัวชุด PLC นะครับชุดตัวควบคุม controller PLC นะครับเข้าไปกับตัว terminal ของตัว I/O นะครับ Input Output ของตัวชุด ทดสอบอันนี้นะครับผมก็จะแนะนำในส่วนของ ชุดทดสอบอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของชุดทดสอบอันนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของการ wiring นะครับเราก็จะต้องอ่านแบบ อันนี้นะครับให้ออกนะครับว่ามัน ต่อยังไงบ้างนะครับอย่างเช่น terminal เนี่ยเขาก็จะมีตัวของ หมายเลขนะครับ บอกว่า terminal มันเป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของภายในการต่อวงจรภายในนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะต้องดูตรงนี้นะครับในส่วนของฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งที่เป็น สัญญาณ Input นะครับ Input ก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับ ตั้งแต่ 1 จนถึง 16 นะครับก็เป็น Input สัญญาณ Input ก็จะเป็นพวกสวิตช์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวของเซนเซอร์ที่เป็นเซนเซอร์รับสัญญาณตัว หมายเลขอันนี้ด้วยนะครับ ส่วนของ Output ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สายพานลำเลียงนะครับหมุน ไปได้ทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับตรงนี้ก็ใช้รีเลย์ในการ control อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ ramp นะครับมี 4 อันนะครับแล้วก็ส่วนของ 7 segment นะครับที่แสดงตัวเลขก็จะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ จะต้องอ่านแบบพวกนี้ให้ออกนะครับว่าจะต้องต่อยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ในส่วนของภาค Input Output นะครับเวลาเราเดินสายเข้ามาเราก็จะต้องเข้าในส่วนของ Terminal ตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Output นะครับ Terminal ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Input นะครับแล้วก็จะต่อเข้ามาจากด้านหน้าตรงนี้ นะครับ ครับก็แนะนำในส่วนของอุปกรณ์แต่ละชิ้นเทียบกับตัวแบบในนี้เลยละกันนะครับ ในส่วนของ Input นะครับภาค Input ของชุดทดสอบอันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์เนี่ยก็จะมีเซนเซอร์ที่เป็น LS1 นะครับแล้วก็ LS 2 3 4 5 นะครับ ก็จะเป็น ถ้าเราดูจากแบบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับLS1 ก็คือตรงนี้นะครับ LS2 มันเป็นเซนเซอร์ที่เป็น limit switch นะครับเวลาที่มันไปชนตัว หัวน็อตอันนี้ครับมันก็จะ active นะครับ ก็จะมี LS1 limit switch 1 2 3 4 5 นะครับอันนี้จะเป็นเซนเซอร์ ในส่วนของแบบเราก็จะดูตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว Input ถัดไปนะครับก็จะเป็น สวิตช์นะครับสวิตช์ที่เป็นสวิตช์เลือกโหมดนะอันนี้นะครับเลือกโหมด manual หรือ auto นะครับถ้า manual ก็ไปทางนี้ auto ก็ไปทางนี้นะครับนะถ้าดูตามแบบก็จะอยู่ที่ เรียกว่า SS0 นะครับก็คือตรงนี้ แล้วก็ SS1 ก็จะเป็น เรื่องของ การเปิดการปิดนะครับเป็น selector switch เหมือนกันเนาะ switch on off นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น PB1 นะครับ PB1 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวปุ่มกดจะอยู่ตรงนี้นะครับ PB1 เป็น push button switch นะครับกดติดปล่อยดับ PB2 ก็เหมือนกันนะ PB3 PB4 แล้วก็ PB5 เนี่ยจะแปลกนิดนึงนะครับเป็น ส่วนของ เซนเซอร์ที่เป็น emergency stop นะครับเป็นสวิตช์กดแล้วมันล็อกเนาะก่อนที่เราจะ สามารถเวลาที่เราจะ reset ตัว button ตัวนี้ครับจะต้องหมุนไปในทิศทางที่ เขา mark เอาไว้ในนี้นะครับเวลากดก็กดลงไปเลยนะเป็น emergency stop นะครับ แล้วก็ในส่วนของ DSW ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับเป็น สวิตช์ที่ไว้สำหรับอ่านค่าตัวเลขออกมานะครับเราสามารถที่จะกด ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นเลขนะครับตั้งแต่1ถึง9นะครับ ตั้งแต่0ถึง9นะครับ0ถึง9ตัวนี้ก็จะเป็น Input เหมือนกันนะครับ Input ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Output ของชุดนี้นะครับก็อยู่ฝั่งนี้ Output ของชุดนี้ก็อยู่ฝั่งนี้เนาะ Output นะครับก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนของสายพานนะครับสายพานการลำเลียงก็จะใช้ รีเลย์ตัวนี้นะครับในการที่จะ control ตัวสายพานตัวนี้นะครับข้างในก็จะมีตัว DC มอเตอร์อยู่นะครับ ก็จะใช้ รีเลย์2ตัวนี้นะครับในการขับให้มันหมุนเดินหน้าหมุนถอยหลังนะครับ ตัวนี้ สายพันธุ์เนี่ยก็จะทำงานนะครับข้างใน ถ้าเราดูจากสัญลักษณ์ก็จะอยู่ที่ RY2 นะครับ แล้วก็ RY1 นะครับ 2 อันนี้ นะครับ ก็จะเป็น 2 อันนี้นะครับ คราวนี้ก็จะมีในส่วนของ PL1 นะครับ ก็คือหลอดแสดงสถานะนะครับ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ดูตามแบบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 4 โอเคสำหรับ Output ที่เป็นการแสดง 7 segment นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเรียกว่า DPL1 DPL1 เนาะ หลักนี้นะครับ DPL2 หลักนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Output อีกอันนึงก็น่าจะเป็นตัวของ ในส่วนของภาค Output อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Buzzer Buzzer ก็เป็น Output อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะต่ออยู่กับ terminal หมายเลข 34 นั่นเองนะครับสำหรับ buzzer ตัวนี้เนาะก็เป็น Output อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ